สิ่งที่ผมต้องการเห็นคือต้องการเห็นกลไกที่ให้ประเทศไทยเจรจากับ อี ยู อยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมกัน อย่างสมเกียรติและมีศักดิ์ศรี ผมจะไม่ยอมให้ ในเรื่องยาเสพติดที่ทุกท่านพูด ผมขอเรียนว่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศมองข้ามเราไปผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นกรอบของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและล้านช้าง ซึ่งผมผมเองได้ใช้ กรณีของยาเสพติดและ online scam Common Interest ที่เราจะเอามาหารือ และเพื่อกดดันให้ประเทศที่เป็นต้นตอของปัญหา ต้องร่วมมือกับกลุ่มประเทศที่อยู่ในอนุภูมิภาคนี้ เมื่อวันที่ผมไปชี้แจงเรื่องความตกลง พี ซี เอ กับ อี ยู ผมพูดแล้วว่าสิ่งที่ผมต้องการเห็นคือต้องการเห็นกลไกที่ให้ประเทศไทยเจรจากับ อี ยู อยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมกัน อย่างสมเกียรติและมีศักดิ์ศรี